ต่อยกับผู้ชายได้ ใจร้อนและดุมาก แล้วก็ไปมีความรัก ไปมีความรักเด็ก
อื
อ่า
ม
มันก็ไม่ซื่อสัตย์
ค่ะ
อ่า แถมแบบมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อื
ก็แค้น แค้นมาก
ม
ตอนนั้นอยากทำร้ายคนน่ะ
ค่ะ
อยากยิงคน มีปืนด้วย
เหรอครับแม่?
มีปืนด้วย แล้วก็เรียน เรียนยิง เรียนลบหลักได้ ได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ยิงแม่นพอสมคืวรน่ะ
อ ม
เอาเข้าเซฟเลย ต้องไม่ให้เห็นเลย เพราะว่ากลัวตัวเองมาก ก็เลยมีความรู้สึกว่าคนบอกว่าเข้าวัดเอาทุกข์ไปทิ้งในวัดมันจะได้ผลไหม ลองไป ก็ไปเจอหลวงพ่อกล้วย หลวงพ่อสำราญหลวงพ่อกล้วย
อ๋อหลวงพ่อกลวยใช่ค่ะ
เป็นพระที่มีเมตตาสูงมาก ท่านไม่ได้สอนอะไรมากเลย ท่านเพียงแต่บอกว่ามาวัดเนี่ยนะ มาฝืนใจตัวเองนิดหน่อยนะ อะไรที่ไม่ชอบทำก็ฝืนทำซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยมาวัดแล้วก็ให้ได้อะไรกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้างก็ยังดี ไม่ใช่มาวัดแล้วไม่ได้อะไรกลับไป เสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ย
อื ม
ท่านก็บอกว่าเอาง่ายๆ เวลาเรามีอารมณ์โมโห ทำไงเราถึงจะดับโมโหได้ เราก็อยู่กับลมหายใจสิ อยู่กับปัจจุบันขณะสิ ก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม
แปลว่าอะไร อยู่กับลมหายใจอยู่ยังไงคะ ก็ดูก็ให้รู้ว่าตอนนี้หายใจเข้า ตอนนี้หายใจออก ให้รู้สึก ให้รู้สึก ไป ไป ไปเดินไปไกลๆ แล้วก็ไปนั่งคนเดียว ไปปลีกวิเวก แล้วก็ไปรู้ลมตัวเอง ไปดูลมตัวเอง ก็ไปนั่งสักพักนึง ฟืดฟาด ฟืดฟาดกลับมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อดูลมของหลวงพ่อไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลย แน่นหน้าอกไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
แทนที่จะไม่มี แทนที่ทุกข์จะหาย
หงุดหงิดเพิ่มขึ้นอีก
เออทุกข์ขึ้นมาอีกแล้ว เพราะมันหายใจไม่ออก
<chuckles>
แน่นหน้าอก มันไม่ดีเลย หลวงพ่อดูลมหายใจ ดูยังไงล่ะ เราก็ทำให้ท่านดู ท่านบอกนั่นเขาเรียกเพ่งลม เพ่งลมคือดูลมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
ไม่ต้องไปเพ่ง หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ตัว แค่รู้ตัวแค่รู้ตัวเท่านั้นเอง
แค่รู้ตัวแค่มีสติกับสิ่งที่ทำอยู่
ใช่ พอเรารู้ตัวแล้วนั่นแหละสติมา สติมันทำให้เรารู้สึกตัว